หนังสือประทับตรา หนังสือประทับตราหมายถึง หนังสือประทับตราแทนการลงชื่อของหัวหน้าส่วนราชการระดับกรมขึ้นไป ส่วนประกอบของหนังสือประทับตรา ที่เลขที่ออกหนังสือส่วนราชการนั้นๆ ถึงชื่อของส่วนราชการหน่วยงาน ข้อความให้ลงสาระสำคัญของเรื่องให้ชัดเจนและเข้าใจง่าย ชื่อส่วนราชการที่ออกหนังสือให้พิมพ์ชื่อส่วนราชการหรือหน่วยงาน วันเดือนปีให้พิมพ์โดยวางศูนย์กับชื่อส่วนราชการ ส่วนราชการเจ้าของเรื่องให้ลงชื่อส่วนราชการเจ้าของเรื่อง โทรศัพท์หรือที่ตั้ง ให้ลงหมายเลขโทรศัพท์หรือส่วนราชการของเจ้าของเรื่อง โทรสารให้ใส่หมายเลขโทรสารด้วยถ้ามี